ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่บั๊กเยอะที่สุดในโลกนะ วันนี้ผมก็จะมาแบบเปิดคลิปที่ผมเนี่ยไปเล่นที่ Twitch ที วี ให้ดูนะครับ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเกมเร็วนะครับ เมื่อวานเนี่ยที่ผม stream ไปเนี่ยก็ เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าเล่นแล้วแบบเกมไวมากๆเลยผู้รอดชีวิตยังไม่ได้ปั่นไฟเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็ใครที่อยากไปดูสดๆ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ มันจะลิงก์ไปที่ช่องของ Twitch ที วี นะครับ แล้วก็สามารถไปดูสดๆได้เลย แล้วก็ภาพมันจะชัดมาก สามารถแบบพิมพ์พูดคุยกันได้ แล้วก็สามารถ เอ่อใช้แต้มเนี่ยขอให้เล่นฆาตกรตัวไหนก็ได้นะครับ อืม ประมาณนั้น ก็ลองกดคลิกไปติดตามที่ช่อง Twitch ที วี ดูนะครับ หลังจากนี้ก็จะเปิดคลิปแล้ว โอเค ไปดูกันเลย วันนี้เล่นเกมอื่นไหมนอกจาก Dead by อยากดูเกมอะไรครับ เอา add-on อะไรเนี่ย เห็นป่ะภาพมันจะดูแปลกๆไปดิ อุ้ย เลยเหรอ เลยไปเลยอ่ะ ไปไหนแล้ววะ add-on blink ไกลสองอันนะเนี่ย ผมดูก็ recharge ตายยากไปละ อุ้ยคนเยอะเลยอ่ะ เอาทาโรโฟเบียก่อนแล้วกัน ทาโรโฟเบีย หูเลือด นี่คือปรับระดับ medium เลือดสาด เลือดอย่างฟุ้งเลยอ่ะ ฟุ้งฟริง เลือดเลือดกระเซ็นเลยอ่ะ แบบ เอาเลยอีก เอ้า มุมกล้องแปลกๆ ไม่เหนื่อยด้วย ตีเราไม่ก้มหน้า <laughs> อุ้ยทำไมเหนื่อย ว้าย กระโดดหน้าต่างเฉย ข้างบนบ้างแล้วกัน มันไม่ได้กินข้าวแกงก็ ไม่ต้อง วะ แค่คำสาปกรรมสนองนี่ก็ไม่รู้เลยว่าคือคำสาปอะไร คำสาปกรรมสนอง คำสาปความพีนาศเนี่ยรู้อยู่ว่าคือ รูน คำสาปไม่มีวันตาย คำสาปที่ดินผีสิง อันนี้เหรอกรรมสนองอ่ะ ใส่ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ถ้าไม่ใช่ค่อยเปลี่ยน คำสาปไม่มีวันตาย คำสาปที่ดินผีสิง คำสาปที่ดินผีสิง หรอกรรมสนอง มันทำอะไรได้นะเนี่ย Survivor คนไหนก็ตามที่ ไป ทำการกระทำกับโทเทมธรรมดา หรือว่าโทเทมไฟจะติดสถานะไม่รู้ตัว สี่สิบห้า วินาที คุณอีฟสวัสดีครับผม ขอบคุณโดเนทนะครับ แล้วก็อะไรอ่ะ ถ้าโทเทมไฟ โดนถอน อืม ถ้าโทเทมไฟโดนถอนจะ จะ เราจะเห็น เราจะเห็นออร่าเขา แปลกๆ <laughs> แค่ตัวปืนโดน nerf ก็ว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ สามจุดแปด นะ เราใช้โทเทม อุ้ย เขาลงใต้ดินว่ะ เขาจะไปหาวันพีซ มีเสียงคนถอนโทเทมนะ โทเทมอะไรอ่ะ อ๋อ โทเทมทีเดียวล้ม แล้วผมตามไปยิงมัน เห็นป่ะผมเห็น เนียนนะจ๊ะ อู้ โดนอ่ะ ไม่ต้องเนียนเลยอ่ะ คนอยู่นู่น มีคนหนึ่งอยู่ข้างหลัง